รวมทุกไอเดียเด็ดเทคนิคโดนวิถีเกษตรตัวจริงที่ทำแล้วรวย ไม่ต้องมีที่เยอะไม่ต้องทุนหนาขอแค่ใจพร้อมลุย อยากเริ่มอยากรุ่งอย่าพลาดเกษตรเงินล้านเปลี่ยนดินให้เป็นเงินเปลี่ยนความฝันให้เป็นจริง สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรเงินล้านทาง YouTube prd seven Podcast รายการที่จะพาคุณก้าวไปข้างหน้าในโลกของเกษตรกรรมยุคใหม่ รายการที่จะไม่ใช่พูดแค่เรื่องดินน้ำปุ๋ยหรือพืชผลครับแต่เราจะพูดถึงหัวใจของการทำการเกษตรที่เต็มไปด้วยความตั้งใจความหวังและการลงมือทำอย่างจริงจังครับ โดยเฉพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาจุดเริ่มต้นและต้องการแนวทางเทคนิคหรือแรงบันดาลใจเพื่อให้การเริ่มต้นบนเส้นทางสายเกษตรนี้เป็นไปอย่างมั่นใจนะฮะแล้วก็มีทิศทาง เราเชื่อว่าการเกษตรในวันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการปลูกเพื่อขายแต่เป็นการสร้างคุณค่าทั้งต่อคนปลูกและต่อผู้บริโภค เพราะในแต่ละเมล็ดเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงดินมักมีเรื่องราวในแต่ละผลผลิตที่โตขึ้นมามีความพยายามมีความรู้และมีประสบการณ์ซ่อนอยู่ครับ นอกจากนี้รายการของเราจะมอบความรู้ที่ใช้ได้จริงไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการผลิตการจัดการปัญหาโรคพืชแมลงหรือภัยธรรมชาติรวมถึงการวางแผนด้านการตลาดครับ และการใช้เทคโนโลยีในการต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่ม และหลักพิชิตเงินล้านจากการทำการเกษตรครับและหากพูดถึงเทคนิคการเก็บเกี่ยวและการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวก็คงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญที่ต้องเอาใจใส่แล้วก็ดูแลเป็นพิเศษ เช่นเรื่องของการสังเกตความแก่ทุเรียนมีเทคนิคการนับวันหรือการสังเกตแบบใดรวมถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยววิธีการเก็บเกี่ยวที่ถูกต้องเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันกับคุณบุษบานาคพิพัฒน์ประธานแปลงใหญ่ทุเรียนหมู่ที่สิบสี่ตำบลนายอามอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีอุปนายกสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออกเจ้าของสวนทุเรียนน้ำกร่อยอร่อยสุดๆสวนบีบีครับ
ก็สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษบานาคพิพัฒน์ เป็นประธานแปลงใหญ่ทุเรียนหมู่สิบสี่ตำบลนายอามอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีแล้วก็เป็น อุปนายกสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออกค่ะ การดูทุเรียนแก่ก่อนการเก็บเกี่ยวเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีอายุการเก็บเกี่ยวของแต่ละสายพันธุ์อย่างเช่นทุเรียนพันธุ์หมอนทองเนี่ยเขาก็จะมีอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์แป้งที่สามารถเก็บเกี่ยวได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนชะนีจะมีอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ ร้อยถึงร้อยสิบห้าวัน เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนกระดุมจะมีอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ เก้าสิบวันถึงร้อยวัน เปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนพันธุ์เบญจพรรณอื่นๆเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับพันธุ์ชะนีที่มันสามารถเก็บเกี่ยวได้ในอายุที่ร้อยถึงร้อยสิบห้าวัน เปอร์เซ็นต์แป้งก็เหมือนกัน ยกเว้นพันธุ์ก้านยาวที่มันจะมีอายุการเก็บเกี่ยวที่ค่อนข้างยาวก็คือร้อยยี่สิบวันถึงร้อยสามสิบห้าวัน เปอร์เซ็นต์แป้งก็ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน การที่ดูลักษณะของทุเรียนที่มันแก่ใช่ไหมคะ
ครับ
ก่อนการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็คือหนึ่งและลักษณะที่ดูเราต้องดูสีผิวก่อน ลักษณะสีผิวด้านนอกเนี่ยก็คือสีเปลือกเขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นสีน้ำตาลอมเขียว ปลายหนามเขา แห้ง แล้วก็เป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็หักง่าย ปลายหนามแข็งแรง ร่องพูมันจะเห็นมองเห็นเด่นชัดมากเลย รอยรอยรอยแยกของร่องพูก็จะชัดเจนมากขึ้น ส่วนขั้วผล ขั้วผลเนี่ยเขาก็จะเป็นขั้วผลที่มีความแข็งแรงมากขึ้น คือเวลาเราจับเนี่ยขั้วมันจะสากปริงเขาจะบวมเป่ง แล้วก็จะมีขนาดใหญ่ แล้วก็มีความเป็นสปริงมากขึ้น เมื่อมีการ เมื่อมีการเป่งของขั้วผลระหว่างขั้วผลกับขั้วปริงเนี่ย มันจะมีรอยต่อของกัน เวลาที่เราตัดขึ้นมาเนี่ย การดีดของขั้วผลเนี่ยมันก็จะดีดขึ้นมาค่อนข้างเร็ว แล้วมีน้ำใสๆที่ขั้วผล คือถ้ามันเป็นทุเรียนอ่อนเนี่ย เวลาเราตัดมาเนี่ยที่ขั้วผลปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีน้ำไหลออกมา แต่ถ้ามันเป็นทุเรียนแก่เนี่ย เวลาเราตัดออกมาปุ๊บเนี่ย น้ำก็จะไหลซึมออกมาทันทีเลย นั่นให้รู้ได้เลยว่ามันคือทุเรียนแก่ แล้วก็ ข้อที่สองก็คือในเรื่องของเพื่อทดสอบความแข็งแรงของขั้วผล เราสามารถจับไอ้ตัวขั้ว ขั้วผลของเขาเนี่ย แล้วก็จับตั้งขึ้น ถ้าขั้วผลเขาไม่อ่อน ถ้าลูกเขาไม่อ่อนโอนเอ็นไปมา นั่นหมายความว่าทุเรียนเขาแก่จัด เขาก็จะมีขั้วที่แข็งแรงสามารถพยุงตัวผลตัวผลทุเรียนเนี่ยไว้ได้ค่อนข้างดี แล้วก็หนามตัวปลายหนามเนี่ยเราสามารถที่จะบีบเข้าหากันได้ มันจะมีความยืดหยุ่น เวลาที่เราบีบเข้าหากันเนี่ยปลายหนามมันจะสปริงออกจนทันที คือถ้ามันเป็นทุเรียนอ่อนเนี่ย เวลาเราบีบปลายหนามเข้าหากันเนี่ย มันจะไม่มีความยืดหยุ่น มันจะไม่มีสปริงเลย มันจะแข็ง คือกดยังไงก็จะไม่เข้าหากันเลย ส่วนเสียงเนี่ยเราก็จะ อ่าตัวเสียงเนี่ยมันจะมีลักษณะเสียงโคกๆหรือว่าเสียงหลวมๆ เหมือนมีโพรงในตัวรูปผลทุเรียน เนื่องจากว่าเสียงในรูปผลทุเรียนเนี่ยมันจะเป็นการคายเนื้อของผลทุเรียนของเนื้อทุเรียนมันก็เลยทำให้เสียงโคกออกมา แต่ถ้ามันเป็นทุเรียนอ่อนเนี่ยมันจะไม่มีเสียงโคกหรือว่าเสียงการคายน้ำหรือว่าการคายเนื้อของเนื้อทุเรียนเลย เสียงมันก็จะแน่นทึบติด แตกต่างจาก ตัวทุเรียนแก่ ส่วนกลิ่นมันก็จะมีกลิ่นหอมหวานอ่อนๆมันไม่เหม็นเขียวเหมือนทุเรียนอ่อนถ้าทุเรียนอ่อนเนี่ยเวลาเราดมเข้าไปที่ตัวผิวนอกเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวในขณะที่ทุเรียนแก่เนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของเนื้อทุเรียนออกมา ส่วนพูเนี่ยมันก็จะมีตัวรอยพูอะที่มามองเด่นชัดคือถ้าทุเรียนที่มันแก่จัดเนี่ยตัวร่องพูเนี่ยเขาจะ อ่าเป็นพูนูนขึ้นมามองเห็นเด่นชัดมากเลยแต่ถ้ามันเป็นทุเรียนอ่อนเนี่ยมันจะมองเห็นร่องพูเนี่ยไม่ชัดเจนแล้วตัวพูเขาก็จะไม่นูนขึ้นมาเนื่องจากว่าการสร้างเนื้อหรือว่าการสร้างอ่า ตัวเมล็ดเนี่ยมันยังไม่เต็มที่มันก็จะไม่นูนออกมาแต่ถ้ามันเป็นทุเรียนแก่แล้วเนี่ยพูเขาจะนูนและมองเห็นได้เด่นชัดมากเลย คือจริงๆแล้วเนี่ยทุเรียน หนึ่งเลยมันต้องใช้มีดตัวตัวมีด ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมือมือตัดหรือว่าเกษตรกรที่จะใช้ มีดตัดเนี่ยก็จะเป็นมีดขนาดเล็กๆที่มันสามารถพับเก็บได้ เพราะว่าถ้ามันใช้มีดที่แบบไม่ไม่ไม่สามารถพับเก็บได้เนี่ยมันจะเกิดอันตรายกับเราได้เวลาที่เราขึ้นต้นหรือว่าเวลาที่เรากระโดดลงจากต้นเนี่ยอันตรายจากมีดเนี่ยมันสามารถที่จะมาทำตัวเราได้ฉะนั้นอ่ะมีดที่จะใช้มันก็ต้องเป็นมีดพับขนาดเล็กแล้วก็มีความพอเหมาะกับมือที่เราจะต้องตัดแล้วก็การที่เราขึ้นตัดเนี่ยเราจะต้องขึ้นตัดใน อ่า ใช้แค่มือเดียวฉะนั้นน่ะมันต้องเป็นความชำนาญเฉพาะตัวของตัวผู้ตัดด้วยแล้วก็เป็นความชำนาญเฉพาะตัวของคนคนนั้นที่สามารถที่จะใช้มืออ่ามือเดียวเนี่ยตัดผลได้เพราะว่าหนึ่งแล้วทำไมเราต้องต้องใช้มือเดียวตัดผลเพราะว่าอีกหนึ่งมือเราต้องจับตัวกิ่งส่วนอีกหนึ่งมือเนี่ยเราจะต้องอ่า สำรวจตัวผลทุเรียนแล้วก็ดูตัวรูปร่างของตัวทุเรียนแล้วก็ อ่าตัวขั้วทุเรียนที่เราจะต้องตัดไปแล้วก็ตัวมือเราเนี่ยอีกมือนึงที่เราจะตัดเนี่ยจะต้องมีความแข็งแรงและแม่นยำพอสมควร มันก็จะช่วยประคองในเรื่องของผลทุเรียนแล้วก็อ่า จับได้ทั้งมีดแล้วก็จับได้ทั้งขั้วผลทุเรียนในตัวเดียวกันในเวลาเดียวกันได้ด้วยฉะนั้นต้องมีเกิดเกิดความชำนาญจะต้องมีการฝึกอยู่นานพอสมควรส่วนในเรื่องของกรรไกรที่เราจะตัดเนี่ยมองไม่เห็นว่ามันไม่มันไม่เหมาะที่จะใช้เพราะหนึ่งแล้วตัวกรรไกรเนี่ยเวลาตัดเนี่ยตัวมือที่ตัดเข้าไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหยิบผลทุเรียนได้มันอาจทำให้ทุเรียนน่ะหลุดร่วงลงมาฉะนั้นน่ะตัวกรรไกรที่จะตัดได้ก็คือหนึ่ง ไอ้ตัวผลนั้นน่ะมันจะต้อง เป็นความไม่ชำนาญหรืออาจจะเกิดจากการที่อาจจะใช้กรรไกรตัดแล้วมีคนรองรับอยู่ข้างล่างอันนั้นน่ะสามารถใช้ได้เลย ส่วนตัวตะขอเนี่ยมันจะต้องเป็นตะขอการใช้ตะขอเราใช้ในกรณีที่ ทุเรียนอยู่หน้าปลายกิ่งแล้วมือเราไม่สามารถที่จะเอื้อมไปถึงได้เราก็เลยต้องมีการใช้ตะขอเพื่อกระชากตัว อ่าทุเรียนลูกนั้นให้ร่วงหล่นลงไปแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วจะต้องมีกระสอบรองรับอยู่ด้านล่างหรือมีผู้รับทุเรียนรอง รอรับอยู่ด้านล่างมันถึงจะทำให้ทุเรียนของเราไม่เกิดการกระแทกช้ำหรือว่าเสียหายอันนี้คือการใช้อุปกรณ์ในการเก็บทุเรียน ทั้งสามอย่างที่กล่าวมาค่ะ
<laughs> พักกันสักครู่เดียวครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรับฟังรายการเกษตรเงินล้านจากทาง YouTube prd เจ็ด Podcast กันต่อครับ
คุณกำลังฟัง prd7podcast
กลับเข้าสู่รายการเกษตรเงินล้านทาง YouTube prd เจ็ด Podcast ครับ ช่วงนี้พาคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันต่อกับคุณบุษบานาคพิพัฒน์ประธานแปลงใหญ่ทุเรียนหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลนายอาม อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรี อุปนายกสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออก เจ้าของสวนทุเรียนน้ำกร่อยอร่อยสุดๆ สวนบีบีครับ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรามีการอบอบรมมือนักคัดนักตัด การอบรมมือนักคัดนักตัดณปัจจุบันเนี่ย จำได้ว่าเราเริ่มกันตั้งแต่ปี หกสามที่ยังมี เรามีในเรื่องของตัวมาตรฐาน จี พี เข้ามาเกี่ยวข้องที่เราถูกว่าเราไม่สามารถให้กับใบ จี พี ให้กับผู้ประกอบการได้ มันก็เลยเกิดกรณีในเรื่องที่ใบ จี พี เข้ามาพอมันเกิดกรณีใบ จี พี เข้ามาปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยถ้างั้นอ่ะเราก็ต้องกลับมามองย้อนกลับมามองในเรื่องของมือนักคัดนักตัดที่มันจะทำให้ทุเรียน อ่า ด้อยคุณภาพก็เลยมีการอ่าจัดตั้งในเรื่องของการสอนมือนักคัดนักตัดขึ้นมาณตอนนั้นจำได้ว่าเป็นผอ.ชลธีที่เขายังอยู่ที่สวพหก แล้วก็ร่วมมือกับ จัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาก่อนเพื่อที่ไม่ให้เพื่อที่จะให้มีการอบรมมือนักคัดนักตัดแล้วพอมาปีหกสี่ ก็เริ่มแผนการที่ว่าเราจะอบรมคือนักมือนักคัดนักตัดจนกระทั่งปีหกห้า จึงได้เป็นรูปร่างขึ้นมาว่ามีการลงทะเบียนให้กับมือนักคัดนักตัดเข้ามาร่วมอบรมแล้วก็เริ่มฝึกอบรมกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่การอบรมจริงๆแล้วดิฉันมองว่าณตอนนั้นเรามีการอบรมโดยให้มือนักคัดนักตัดเนี่ย แค่สังเกตดูสรีระของผลทุเรียนขั้วผลร่องหนาม สีผิว แล้วก็การเคาะเสียงก็คือเรามีการทดสอบกันที่ห้องทดลองที่สวพหก อันนั้นเป็นครั้งแรกแต่จริงๆแล้วเราน่าจะทดลองตั้งแต่บนต้นตั้งแต่การเคาะลูกตั้งแต่การดูสีผิวนู่นนี่นั่นอ่ะที่มองว่าอันเนี้ยเป็นจุดสำคัญดีกว่าแต่ณปัจจุบันเนี่ยมือนักคัดนักกัดนักตัดเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนเป็นนักคัดนักตัดก็ค่อนข้างเยอะแล้วอยู่พอสมควรถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีอยู่ประมาณสักอ่าสี่ร้อยกว่าคนได้ในจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่ขึ้นมาเป็น อ่าทะเบียนมือนักคัดนักตัดณปัจจุบันนี้ มันก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ว่ามือนักคัดนักตัดเหล่านี้เขาจะมีความชำนาญ การที่เราจะชำนาญได้นั่นหมายความว่าคุณต้องทำสวนมาตั้งแต่เริ่มต้น คุณต้องรู้สรีระของทุเรียนมาตั้งแต่เริ่มต้นฉะนั้นอ่ะการชำนาญในการอบรมระยะสั้นๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่เกิดผลที่ อ่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเกิดประสิทธิภาพเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นน่ะความชำนาญเนี่ยมันต้องเริ่มจากที่ว่า คุณต้องรู้ว่าทุเรียน อ่อนกับทุเรียนแก่สรีระของความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้อย่างไรสีผิวมันมาแบบไหนระหว่างทุเรียนอ่อนกับทุเรียนแก่ ความเข้ม ของสีขั้วปิง กลิ่นหรือแม้แต่กระทั่งเสียงที่ทุกวันนี้ อ่าตามลงจะใช้วิธีการเคาะเสียงบางทีวิธีการเคาะเสียงอ่ะมันก็ไม่ได้ชำนาญจนเกินไปเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งบางทีทุเรียนณปีนั้นเกิดการแห้งน้ำมันก็อาจมีการหลวมของเนื้อทุเรียนได้หรือถ้าทุเรียนลูกนั้นแก่จริงแต่มันเคาะไม่ลงมันก็อาจจะเกิดการจากการที่เขาดูดน้ำมากจนเกินไปมันก็ทำให้ทุเรียนเคาะไม่ลงได้เหมือนกันฉะนั้นน่ะ ทักษะเหล่านี้ มันยังไม่สามารถที่จะประมวลผลได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามือนักคัดนักตัดเหล่านี้เขาสามารถที่จะกลั่นกรองทุเรียนไม่ให้เป็นทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลยแล้วการที่มันมีมือนักคัดนักตัดเข้ามาคัดกรองในสวนทุเรียนที่จะออกส่งออกต่างประเทศได้เนี่ยมันก็เป็น ข้อดีข้อหนึ่ง อย่างน้อยๆมันก็ช่วยลดในเรื่องของทุเรียนด้อยคุณภาพ ไปได้บ้างไม่มากก็น้อยก็ยังดีกว่าที่มันจะปล่อยให้ไปทั้งล็อตเลยณปัจจุบันเนี่ยเรามีการคัดแยกเกรดทุเรียนลงมาตามขนาดของเกรดของไซส์ จริงๆแล้วอ่ะ การคัดแยกของ ไซส์ทุเรียนเนี่ย เกษตรกรอ่ะเมื่อก่อนอ่ะเขาไม่รู้หรอกเขาก็จะเอาทุเรียนเนี่ยรวมกันทั้งหมดเลยเพื่อไปส่งล้วง พอไปถึงปุ๊บ ไอ้การคัดแยกตัวมาตรฐานตัวเนี้ยออกมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจาก อ่ามันมีตัวมาตรฐานเข้ามากำกับหรือมันเกิดจาก อ่าลงผู้ประกอบการเขาต้องการไซส์แบบนี้หรือเปล่ามันก็เลยกลายเป็นธรรมเนียมที่เราทำกันมาตลอดก็คือหนึ่งไซส์ เอ บี ไซส์ เอ บี คืออะไรไซส์ เอ บี ก็คือสามภูเม็ดสี่ภูเม็ด สามภูก็คือสามภูหนึ่งภูหลอกเขาก็เรียกว่าสามภูเม็ดนั่นหมายความว่าไอ้หนึ่งภูหลอกนั่นก็คือภูลวงที่มันไม่มีมันไม่มีภูอยู่เลยแต่ว่ามันยังเป็นรูปทรงที่กลม ไม่ไม่เบี้ยวไม่กระดูกไม่อะไรอันนี้ก็สามารถที่จะเป็นเบอร์ A เบอร์ เอ บี ได้ แต่บางโรงถ้าอาจจะปัดเป็นเบอร์ A เป็นเบอร์ B บางโรงอาจจะได้เป็นเบอร์ A แต่ส่วนใหญ่แล้วทั้งหมดทั้งมวลน่ะเบอร์ เอ บี ของล้งทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้วิธีการคัดก็คือสี่ภูเม็ดห้าภูเม็ดสี่ภูก็คืออะไรสี่ภูต้องสวยกลมห้าภูก็ต้องห้าภูกลมเป๊ะทุกภู ถ้าสี่ภูมันก็จะมีภูอ่าสี่ภูเม็ดก็หมายถึงว่าตัวสี่ภูเนี่ยเขาออกไปแล้วสี่ภูแต่อีกอีกครึ่งภูเนี่ยเขาอาจจะไม่เป่งเท่ากับไอ้สี่ภูแรกอันนี้ก็ยังเป็นเบอร์ เอ บี ได้ส่วนเบอร์ C เบอร์ C ก็รองลงมาก็คือตัวสามภูเม็ดรองลงมาสามภูเม็ดคือสามภูกลม อีกสองภูไม่กลมก็จะเป็นเบอร์ C แต่น้ำหนักได้น้ำหนักของเขาก็จะอยู่ที่ตั้งแต่อ่า สองจุดห้า ขึ้นไปจนถึงห้ากิโลแต่ณปัจจุบันเนี่ยถ้าจำไม่ผิด ลงผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะใช้มาตรฐานในเรื่องของสองกิโลสี่ไปจนถึงสี่กิโลห้าจะเป็นไซส์ที่มาตรฐานส่งออกเลย ส่วนเบอร์ D เบอร์ D ก็จะเป็นเบอร์น้ำหนักตั้งแต่ สอง สอง สองกิโลขึ้นไปจนกระทั่งถึงห้ากิโลเบอร์ C คืออะไรเบอร์ C คือเบอร์ที่น้ำหนักค่อนข้างเบาแต่ลูกต้องกลมแล้วก็สวยแล้วก็มีความเป็นภูที่มองเห็นเด่นชัดไปจนถึงหกโลหก หกโลหกโลนั่นหมายความว่าคือเป็นเบอร์จัมโบ้แต่เขามีภูที่ค่อนข้างสวยแล้วมันสามารถที่จะแพ็คร่วมกับเบอร์ D เหล่านี้ได้ คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วที่คัดมาทั้งหมดลงที่เขาจะคัดไซส์ออกมาก็คือเบอร์ เอ ดี น้ำหนักตั้งแต่สองกิโลครึ่งขึ้นไปจนถึงห้ากิโล ส่วนเบอร์ C น้ำหนักตั้งแต่สองกิโลครึ่งขึ้นไปจนถึง ห้ากิโลส่วนเบอร์ D น้ำหนักตั้งแต่สองกิโลขึ้นไปไปจนถึงหกกิโลก็จะคัดตามไซส์ตามลักษณะของภูแต่ละลูกของลูกทุเรียนนั้นๆ ค่ะ
และนี่ก็เป็นเคล็ดลับเรื่องของเทคนิคการเก็บเกี่ยวและการจัดการหลังเก็บเกี่ยว รวมถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยว วิธีการเก็บเกี่ยวที่ถูกต้อง ซึ่งจะทำให้เรามีผลผลิตที่ได้คุณภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ติดตามได้ทุกสัปดาห์ทาง YouTube prd เจ็ด Podcast กับสาระดีๆที่เข้าถึงง่าย เล่าเรื่องจากคนทำจริง และมองอนาคตด้วยความหวัง ที่นี่คือเกษตรเงินล้านก้าวใหม่ของเกษตรกรไทยที่ใครก็เริ่มต้นได้ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมปานชัยสารการผู้ดำเนินรายการ ลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube prd เจ็ด Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง prd เจ็ด Podcast